เขาจะมีงานจัดขึ้นฮะคุณผู้ชมครับครบรอบ 88 ปีกองทัพอากาศเอาเครื่องบินมาจากหลายประเทศบินโชว์
ค่ะ
บินผาดแผลงคุณผู้ชม มีนาคมครับจะเป็นช่วงเวลาที่เขาจัดงานขึ้นนะครับเมื่อวานก็ความคืบหน้าจากผู้บัญชาการทหารอากาศท่านมาพูดถึงการเตรียมความพร้อมจัดงานแอร์โชว์เนื่องในโอกาสกองทัพอากาศครบรอบ 88 ปีนะครับเดี๋ยวงานจะจัดขึ้นวันที่ 7 ถึงวันที่ 8 มีนาคมที่กองบิน 6 ดอนเมืองจะมีหลายประเทศตอบรับมาร่วมกิจกรรมคือส่งเครื่องบินมาร่วมทำการแสดงด้วยนะครับ เราเตรียมเครื่องบิน F-16 Gripen T-50 TH ของกองทัพอากาศไทยบินแสดงผาดแผงให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ได้เครื่องบินจากกองทัพอากาศจีนเครื่องบินจากกองทัพอากาศอินเดียรวมไปถึงกองทัพสหรัฐก็จะส่ง F-35A 2 เครื่องมี F-16 รวมไปถึงกองทัพสิงคโปร์ครับกองทัพอากาศสิงคโปร์ก็ส่งมาสนับสนุนเช่นเดียวกันเดี๋ยวเขาจะส่งมาทำการแสดงเติมน้ำมันในอากาศ
โอ้ค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่านะครับก็มาสนับสนุนด้วยรอบนี้นะครับทางผู้บัญชาการทหารอากาศท่านบอกนะครับว่าตอนนี้กองทัพอากาศเองอยู่ระหว่างการเตรียมการนะครับเดี๋ยวจัดโปรแกรมการแสดงการบินซึ่งแต่ละชาติเองก็ต้องแบ่งเป็นช่วงเวลาใครจะเอาห่วงไหนใครจะเอาห่วงไหนรวมถึงกองทัพอากาศจีนกองทัพอากาศสหรัฐนะครับสิ่งที่กังวลเรื่องของความปลอดภัย กองทัพอากาศบอกเราจะดูแลให้ดีที่สุดงานออกมา คนดูสมบูรณ์คนทำการแสดงสมบูรณ์และไม่มีอะไรการผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้นนะครับส่วนความคืบหน้าเรื่องการซื้อเครื่องบินขับไล่กิฟเฟน ของสวีเดนทดแทน F-16 ของกองทัพ ที่เรากำลังจะปลดประจำการไปผู้บัญชาการทหารอากาศท่านบอกนะครับเดี๋ยวต้องไปดูรองนายก ท่านอ้วนภูมิธรรมนั่นแหละท่านรัฐมนตรีกลาโหมด้วยตอนนี้เบื้องต้นที่อธิบายให้ท่านฟังท่านเข้าใจรูปแบบของกองทัพอากาศ เข้าใจแล้วว่าเราตัดสินใจซื้อเครื่องบินฝูงใหม่เพราะอะไรเราคำนึงถึงผลประโยชน์อะไร ตั้งแต่การคัดเลือกมาเราคัดมาจาก22แบบให้เหลือ6แบบจาก6แบบเรามาเลือกคัดกันอีกทีให้เหลือ2แบบก็คือ F-16 กับ Gripen ในการใช้งานของกองทัพอากาศมีความสามารถยังไงถ้าเกิดพังขึ้นมา เงินในการใช้จ่ายเหล่านี้เอาคุ้มที่สุดแล้วก็เป็นประโยชน์กับกำลังพลที่สุดซึ่งก็จะช่วยประหยัดงบประมาณได้มากจนมาสุดท้าย คิดกันสระตะจาก22แบบให้คัดมาเหลือแบบเดียวแล้วว่าเราเอากิฟเพนเราไม่เอา F-16 ฟังเสียงช่วงนี้ครับผู้บัญชาการทหารอากาศครับ
สองแบบที่เหลือคือ F16 กับ Gripen เพราะว่าเรามีใช้งานอยู่ในกองทัพ เรามีขีดความสามารถในการซ่อมบำรุง เรามีความคุ้นเคย ซึ่งก็จะช่วยประหยัด งบประมาณได้เยอะนะครับ พอมาเหลือหนึ่งแบบ หนึ่งแบบเนี่ยที่เรามองว่าน่าจะ เหมาะสมที่สุดก็คือกริพเพนนะครับ เพราะว่า เราให้น้ำหนัก อาจจะไม่ได้เป็นคะแนนนะเป็นน้ำหนักของการที่ การถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เรา ให้มีขีดความสามารถอันที่หนึ่งเป็นหลักนะครับ อันที่สองก็คือในเรื่องของการชดเชยการนำเข้า อันนี้ถือว่า ตามที่ทางสวีเดนเสนอมามีมูลค่ามากกว่ามูลค่าของเครื่องบินเยอะมาก
เรื่องของการซื้อเครื่องบินกิฟเฟนของกองทัพอากาศกระบวนการจะเดินไปอย่างนี้ เดี๋ยวเมษาพฤษภาจะเสนอเรื่องเข้า คณะรัฐมนตรีให้อนุมัติแบบนะครับ ตอนนี้ก็ทำรายละเอียดให้มันชัดเจนรออยู่ครับ
พูด